ไปทำงานก่อนนะ เออ ไปสุราษฎร์ เจ๊ไปทำงานสุราษฎร์นะ กลับวันจันทร์นะ เออ น้องยังง่วงอยู่เลยอะน้องยังง่วงอยู่เลยอะน้องยังง่วงอยู่เหรอ ฮะ ไปทำงานก่อนนะ ลงไปส่งเปล่า ลงไปส่งพี่เปล่า ข้างล่างอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย ไม่คอเคสเหรอ ทำไมคอเคสเหรอ ไปทำงานก่อนนะ เด็กอ้วน เดี๋ยวกลับมา ดูทำเด็กทำไมคอเคสอ่ะ น้อง น้องครับ น้องครับ ยังไงอะ ยังไงอะ ไปทำงานก่อนนะ มาโยครับ
ลูกมันว่าไงไม่อืออาอืออาไง
มันก็บ่น ไปทำงานก่อนนะน้อง
ก็บ่นเหรอ
ไม่โย ไม่โยครับ ไม่โยครับ เจ๊ไปทำงานก่อนนะ กลับวันจันทร์นะลูก
ไม่โยบอก ไม่โยบอกอะไรกันนักกันหนา
ไม่โย
มาแล้วก็ไปไปแล้วก็มามาแล้วก็ไป
เพิ่งกลับมาเองเนาะ ร้องหน่อยดิ ทักทายคลิปหน่อยเร็ว ทักทายคลิปหน่อยเร็ว ไปทำงานก่อนนะลูก ครับ ทำไมไม่อยากให้เจ๊โดนตัว ไม่อยากให้เจ๊โดนตัวเลย